หาครับเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาพ้อกันตอนเช้าๆนะครับ นี่พาพี่น้องมาหาปลาใส่บุญครับใส่บุญเอ็นซี พี่น้องมาน้องคู่นะครับ เป็นกำลังหากันมาใส่ด่างตึกแหครับใส่ด่างตึกแห ไป หิดเรากำลังโซ่ปลาครับโอ้ยโพดแล้ว นี่ครับเพิ่นหากันมาพุ่นมันมีตัวเดียวเด้อครับ หลายพุ่นอยู่ในมุ้งฟังพุ่นก็มีครับพุ่น
ตึกแหก็ได้สิบ
มันขังไว้ ในบ้านหลายคนครับพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันเพิ่นมาหาปลาครับ หาใส่บุญ
จำโตเลยแม่สามตัวสี่ตัวฝันใน
เอาไปไว้เด้อปลาเตียนลงน้ำบ่ได้กิน <laughs>
โอ้ยบอกพี่เจ้าเจ้าลง
อันนี้ถุงปลากันบ่นี่นะหง
แหถุงแห
ถุงแหโอ้เศร้าหาแล้วบ่
ตัวมัน
ต้องถึงเลยแฮะ
เลาะป้อมมันตัวนึงนี่ตัวนึง
อันนี้คือได้นี่ตัวซุปนี่เฮ็ดจังได๋
ถึงแหแล้วล่ะ
โอ้
เจียนแหครับเจียนแหมาแต่
อ๋อ ว่าแล้ว โอ้เก็บ
สว่างโพ
สะท้อนแสง
สว่างได้บุญ
ครับมาบุญเดือนสีเด้อพี่น้องเด้อ บุญเดือนสีพี่น้องมาน้องคู่ครับวันที่สิบเอ็ดสิบสองครับ สิฮอดนี่ละกำลังเตรียมอาหารไว้ให้พี่น้อง ใส่บุญครับ โอ้สอนปลาเนาะ สี่หาโตนะครับ นี่ก็มีน้อยก็มี ครับ นี่ครับมืออื่น มืออื่นมันก็สิมาแห่อุปคุตอยู่นี่แหละครับเช่นอุปคุตอยู่นี่ละ บริเวณนี่แหละครับ เข้าไปใน นครบ้านพุ่นละในวัด บ้านเฮาพุ่น พุ่นมันกำลังสิตึกแห่อยู่พุ่นกำลัง กวาดน้ำเรืออยู่ครับ ฟัง ป่าอยู่ฟังพุ่นก็มีนะครับอยู่พ่อพี่น้องไปเบิ่งอีก มันตึกไว้ เมื่อวาน เมื่อวานนี่ผมก็ถ่ายลงไปคลิปหนึ่งครับวิดีโอหนึ่ง ก็ได้หลายครับพอกินนี่เดียวครับพี่น้อง พ่อพี่น้องไปเบิ่ง ฟังพุ่นน้ำ
มันเน่า
จี้หน่อยแท้
ที่สมันลา
บัดผู้หาบ่ได้กินตัวน้อย